เปิด ห้า กลุ่มอาชีพนี้ไม่มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์เราไม่ทิ้งกัน สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงิน ห้าพัน บาท ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ เปิดเผย ห้า กลุ่มอาชีพที่ไม่มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์เราไม่ทิ้งกัน ที่จะเปิดให้ยื่นอุทธรณ์ขอทบทวนสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์ผ่านปุ่มที่ หก ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ครับ ใกล้ถึงวันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะเปิดให้กรอกข้อมูล เพื่อให้ทบทวนสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือไม่ผ่านการคัดกรองครับ ซึ่งกระทรวงการคลังแจ้งว่าจะเปิดให้อุทธรณ์กรอกข้อมูลในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะปรากฏเป็นปุ่มที่ หก บนหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ให้ลงทะเบียน สำหรับเกณฑ์ที่จะให้ยื่นได้นั้น คือผู้ที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบหรือสถานะไม่ผ่านเกณฑ์ครับ และต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่ม ห้า อาชีพดังต่อไปนี้ ซึ่งไม่มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ครับ กลุ่มที่หนึ่ง คือกลุ่มที่มีสถานะเป็นเกษตรกรครับ กลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่เป็นเจ้าของสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ สี่ คนขึ้นไปครับ กลุ่มที่สาม คือกลุ่มข้าราชการบำนาญที่ปัจจุบันประกอบอาชีพอื่นครับ กลุ่มที่สี่ คือกลุ่มแม่บ้านที่ไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆเลยครับ และกลุ่มที่ห้า คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานไม่เต็มเวลาหรือเป็นพาร์ทไทม์ครับ ซึ่งระหว่างนี้หากท่านใดประสงค์ที่จะร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากเราไม่ทิ้งกัน หรือการอุทธรณ์เราไม่ทิ้งกัน สามารถโทรติดต่อได้ที่ call center ของธนาคารกรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ หรือ call center ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เฉพาะวันและเวลาราชการครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันสำหรับ ห้า อาชีพที่ไม่มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ แต่สำหรับใครที่ถูกระบุว่ามีอาชีพเหล่านี้ แต่ข้อมูลผิดไปจากความเป็นจริง สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ครับ โดยเราต้องมีข้อมูลโต้แย้งว่าที่ระบบระบุนั้นไม่ถูกต้องอย่างไรครับ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ทางกระทรวงการคลังแจ้งว่าจะเปิดให้เริ่มอุทธรณ์ได้ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ